สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นาง Arun Sopawan นะคะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนาชุมแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามนะคะ รู้สึกเสียใจค่ะ ที่พ่อหลวงของชาวไทย ได้สวรรคตจากพวกเราไปนะคะ ทุกคนเสียใจและเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันจึงได้แต่งกลอนลำนะคะ และก็ได้ลำเพื่อเป็นการน้อมถวายอาลัย ในกลอน อาลัยพ่อหลวงค่ะ โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องละอาย เสียงห้องไห้ของคนไทยดังไปทั่วแผ่นฟ้า พากันเศร้า อยู่ทั่วแดน อยู่ทั่วไทย โอ้ยละนาง โอ้ยพี่น้องเอ๋ยสิบสามตุลาหาเก่าเฮาคนไทยใจแตกมุน ย้อนพ่อหลวงทรงมีคุณสวรรคตไปแล้วหัวใจแป้วทั่วไทย ที่ผ่านมาคนไทยนั้นมีแต่ความสบาย ย้อนพ่อหลวงของไทยของไทยทรงพระธรรมสั่งไว้ ถิ่นกันดารไกลๆมีแต่ความเจริญ หุ่ง ย้อนพ่อหลวงทรงพระธรรมปลูกสร้างไว้ มีกินใส่อย่างสบาย ความพอเพียงพอทรงเคยสอนไว้ คนไทยหูกันเนื้อ ทั่ว ชีวิตบ่มองมัวย้อนคำสอนของพ่อนั้น ทำตามนั้นบ่ได้ลืม ถึงพระวรกายพ่อนั้น สิลาเมื่อยบ่เคยถอย อยู่บนดอยบนเขา อีกทะเล บ่เคย ทง ถิ่นกันดารบ่เคยพอ พ่อหลวงเฮา สังฝัน ฟ้า ฝนสิตกฟ้าสิห้องบ่เคยย่านเม็ดฝน พ่อหลวงเฮากะทรงดน ฝนสิตกแดดหรือลมพ่อเฮานั้นบ่เคยบ่น ทรงตรากตรำเพื่อไพรฟ้า ประชา นั้นได้อยู่เย็น บทสรุปจังบอกได้ เป็นอย่างนอคนไทย จังพากัน ภักดี ต้อง ย้อนคนไทยมีพ่อสองนักสู้มือเพื่อเอานั้นได้อยู่เย็น เฮาคนไทยทั่วพื้นปฐพี แผ่นดิน ใหญ่ กราบถวายอาลัยให้พ่อหลวง ทรงสุขในสวรรค์สันฟ้า คนไทยน้อมตัวแผ่นดินเอ้ย ชาวไทย เอ้ย เราชาวไทยขอวิงวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตดวงพระวิญญาณทรงสุขสี ทรงเสด็จสถิตสู่สุขาวดี ทรงสุขสี ในชั้นสวรรคาลัย เฮาคนไทยขอสถิตไว้ในดวงใจ บ่ไหวหวั่น ขอเถิดทูลองค์ราชันอีกภักดี ต่อไทย สถิตไว้ ชั่ว ชีวิต บ่ลื มไทย พ่อหลวงของเฮานั้นทรงบากบั่นงานหนัก ชาวไทยจังภักดีต่อพ่อหลวงพระองค์นี้ ชาวไทยทุกคนนี้ขอทำดีถวายพอ สิพากันสานต่อ องค์พ่อหลวงทรงเหตุไว้บ่ไล่ทิมที่พ่อสอน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นาง Arun Sopawan พร้อมด้วยครอบครัวโสภาวัน และพระสกนิกรชาวไทยทุกคน ขอน้อมถวาย